ไปแล้วครับ27ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ
Coming like a Hellcat.
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสู้ผู้ทุกคนนะครับกลับมาพบมาพ้อกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่ามื้อนี้กับพามาสมัยเก่าครับสมัย แม่น้ำพองที่มามื้อนั้นที่ได้ปลา4-5ตัวมื้อนั้น แต่มื้อนี้ก็ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นแล้วก็น้ำก็ไหลครับ ก็เลยสิตกมื้อนี้ก็สิตกเป็นไม้ตายครับไม้ตายตะกั่วไหลครับก็คงบาลานซ์ก็คงสิตกบ่ได้แล้วล่ะกลับไปลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้สักแต้มบ่ก่อนที่ผมจะไปตกปลากับผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ขวัญใจปลาเล็กสู้ผู้ทุกคนนะครับที่เขามาให้กำลังใจกัน ตลอดด้วยดีเสมอมาครับกะขอบคุณหลายๆเลยครับกะขอบคุณครับ สำหรับนี้กะไป ติดตามรับชมน้องกันครับรุ่นน้องกันครับวันนี้ว่าสิได้แต้มให้พี่ๆน้าๆได้รับชมบ่ครับไปสิเป็นยังไงกะลุยน้ำกันครับไปครับช่วยครับจวด ครับมา รุ่นเบิ้งครับรุ่นเบิ้ง สิได้สักแต้มบ่ครับมื้อนี้แต่ว่ามี นาเพิ่นมาตก ก่อน อยู่ข้างบนครับกะ เพิ่นเล่นสายยาวกับเล่นสปิวครับเพิ่นก็ได้ 4-5ตัวแล้วครับใส่สวยๆครับ มาลุ้นเบิ้งครับผมสิได้สักตัวบ่นี่ <laughs> คือเป็นเงียบๆอยู่ครับลงไป หลายไม้ได้เลยครับแต่ก็ยังเงียบๆอยู่ เอาเบิ้งครับรุ่นเบิ้งครับ น้ำขึ้นแล้วก็น้ำไหลครับ เขื่อนน่าสิปล่อยน้ำลงมาครับ <laughs> สิคือบ่น้อมื้อนี้ เหยื่อก็ยังคือเก่าชิ้นเกี่ยวก็ยังอยู่คือเก่าบาดนี้ ว่าปลาตอดอยู่นะเมื่อกี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปลาเล่นครับมีปลาเล่น เอา มีเล่นอยู่ครับมีเล่นอยู่ สิได้พอโตบ่น้อมื้อนี้ <laughs> โอ้ย ครับตอนนี้ก็ปลาเริ่มเข้าแล้วครับปลาเริ่มเข้าแล้ว ได้ตะเพียน หน่อยๆมาแต้มหนึ่งนะครับ ก็มีมากิน เรื่อยๆอยู่ครับ ยังว่าวัดบ่ติดครับ <laughs> น่าสิปลาหน่อยครับ แต่ก็แปลกใจอยู่ <laughs> มาตกมองนี้ อีแป้งบ่เข้าเสย แปลกอยู่ครับ คือบ่เข้าแต่เพิ่นตกอยู่ทั้งพุ่นเพิ่นได้อยู่ครับปลาอีแป้งปลาไอ้กะมังนะครับปกติเป็นปลารับแขกเลยครับถือว่ากะมังนี่เป็นปลารับแขกเลยครับ แต่ยังบ่ได้อยู่ครับ มาไม้นี่ยังบ่ได้อยู่ ยังบ่ได้กะมังอยู่ครับ คันเปิด <laughs> กล่องมันบ่กินโหลดครับมันเป็นหยังบ่ปลา ตอนปิดกล่องนี่ก็กินดี ไปแล้วครับ บ่ติดบ่ติดบ่ติด หลุดครับหลุดหลุดหลุด ไปแล้วครับ นั่นน่ะเพิ่นก็บอกให้ลดเบ็ดครับ ลดเบ็ดเป็น 0.5 พุ่นแล้วครับ แต่ก็ เพื่อไว้ครับ ถ้ามันถือของใหญ่มันสิเสียใจครับ มันบ่แน่บ่นอนครับ หมายธรรมชาติมันบอกบ่ได้ครับว่าปลามันสิ ใส่ใดมากิน ก็เฮาสิ เน้นแต่ปลาน้อยก็บ่ได้ <laughs> เฮาต้องเอาปลาใหญ่ครับ มันจะเสียโอกาสครับ ปลาก็ไม่กินอยู่ครับแต่มันกินแบบโอ้ พวดพวดพวดอย่างเดียวครับกินแบบดึงไปอย่างเดียวครับโอ้ ปลาเป็นเงียบๆมันมีปลาอหย่างเขามาไล่ลูกปลาอยู่นี่ครับโอ้ย บ่แม่นแล้วครับหมายนี่ ปลาหน่อยก็เลยบ่ค่อยเข้ามากนี่ ครับ หายไปเลย อยู่ๆก็นิ่งไปเลยครับอยู่ๆก็หายไปเลยอีกแล้วครับโอ้ย งงอีกแล้วครับ27เอาอีกแล้วครับ มิดซีรีอีกแล้ว โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ ในที่สุดก็เห็นแล้ว เห็นตัวแล้วครับ ในที่สุดก็เห็นตัวครับ มาแล้วครับกำมังมาแล้วครับ ใสสวยเลยครับ เอา กำมังมาแล้วครับใสสวยครับใสสวย มาอีกแต้มแล้วครับโอ้นั่งอยู่แต่บักดนครับ โอ้ อยู่ก็หายไปเลยครับปลา เหี่ยงวะ คือสิเข่าแต่ก็บ่เข่าครับ ค่าอีหยังอยู่นี่ มีสัตว์ประหลาดมาขวางอยู่บ่วะ เดี๋ยวพ่อทอดบ่เนาะครับมื้อนี้บ่ได้ถ้าไม่ถึง5ตัว ปล่อยครับมื้อนี้ ถ้าไม่ถึง5ตัวก็ปล่อย ถือว่ามาตรฐานต่ำ <laughs> ครับตอนนี้ก็ยังบ่ได้เพิ่มอยู่ครับนิ่งสนิทเลยครับ ทุนบ่กระดิกเลยครับโอ้ เอาอีกแล้วครับ <laughs> ปัจจัยหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ น้ำมันขึ้นก็ได้ครับตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับปลาก็เลยบ่ค่อย กินมันครับ ว่าปลาอยู่ไก่27กัน 27กันนิ่ง <laughs> หรือสิ4 หาเลยวะ หรือเหรียญ4หาเลยบ่ครับ เบิ่งกันนะ ไปเลยเฮา4 หา ครับตอนนี้มาลอง4หาเบิ่งครับ สิเป็นจังได27กันนิ่ง36กันนิ่งโอ้4หามีอาการครับ เอา4หามีอาการครับ4หามีอาการ27ไปแล้วครับ ตะเพียนน้อยครับตะเพียนน้อย เต็มครับเอา ตัวนี้เลย3แต้ม <laughs> 4แต้มกับปลาเข็งตัวหนึ่งครับ เอาบ่ฮอดหาตัว บ่เอากลับ ปลาเข็งบ่นับครับปลาเข็งบ่นับ เน้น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 ถอนเอ้า บ้า ถอนสวยแท้ บ่ติดได้จังได เฮ้ย ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยมา เบิ่งตัวก่อนนะ ปลาเอียงกันแท้ เอา ยังบ่ได้อีก ยังบ่ได้อีก ห่วย <laughs> ตอนนี้ยังบ่เห็นตัวครับ กินอยู่นี่ ถอนกันแล้วจมกันแล้วครับ อยากเห็นตัวแล้ว หรือเบ็ดมันน้อยโพดไปเลยครับไปเลยเบิ่งกันนะ เบิ่งตัวกันนะ บ้า ตัวเอียงนี่ ครับตอนนี้ก็ยังบ่มีตัวเพิ่มครับแต่ว่า มีมาเล่นอยู่ครับแต่วัด ยังวัดบ่ติดครับเดี๋ยวนี้ เบ็ดเกิด 0.5 แล้วนะครับ เหยื่อกับบีบเม็ดแล้วปั้นเม็ดกับปั้นเม็ดแล้วครับ ตอนนี้หมดแล้วครับแต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังไดล่ะครับตอนนี้ หรือสิกลับมาบาลานซ์ใหม่ก็ยังบ่รู้ครับเดี๋ยว อาจสิมาลองบาลานซ์ใหม่ก็ได้ ไปแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวอะไรโอ้นี่จิ กินวัดบ่ติดอยู่นี่ กำลังน้อยครับ นะ กำลังน้อยครับกำลังน้อย ครับกับปิดกล้องไปเมื่อกี้ ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ ครับปิดกล้องป้ากินหลวดครับโอ้ย ไปแล้วครับ27ไปแล้วครับ27มาแล้วครับ ห้อยห้อยห้อย มาแล้วครับ เข้ามาเลยติ มาครับมัน6แต้มแล้ว6แต้มแล้ว <laughs> บ่ได้ปล่อยแล้วครับแต่ว่าช็อตวัดป่าบ่ค่อย มีปานใดครับ <laughs> ปลามากินตอน บ่ได้เปิดกล้อง คันเปิดกล้องก็บ่กิน หมายน้ำพองสิเป็นจั่งซี้ครับน้ำขึ้นใหม่ ขึ้นสูงๆนี่ปลาสิบ่ค่อย กินครับ ก็คือ ปลาช่วงที่ปลากินดีก็คือขึ้นสุดๆน้ำสิขึ้นสุดๆแล้วลง แล้วอยู่ทรงตัวตอนนั้นปลาสิกินครับ ไปแล้วครับ27 27เอาแม่เอาแม่ หมดเวลาแล้วเด้ มาแล้วอุ้ย บ่ติดเสียอ่ะ บ้า นี่ มีเล่นอยู่ครับมีเล่นอยู่ ไปอีกไหม ไปอีกแม่นั่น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  กำลังหน่อยครับกำลังหน่อย บ้า ที่เล่นละเอียดแท้ นี่ครับกิน น้ำมันลึกหรือมันกิน ปลาน้อยๆขนาดนี้มันบ่น่ากินเบาขนาดนี้นะครับ หรือน้ำมันลึก เล่นเบาๆครับ ครับก็คงสิ เหยื่อหมดชุดนี้ก็คงสิได้เวลากลับแล้วครับ ปลามื้อนี้ก็เป็นห่างๆครับ เขาห่างมากเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ27โอ้ หลุดครับหลุด บ้า หลุดได้จังได้ แห้งบ่มีตัวอยู่ ไม้นี่ก็เดี๋ยวให้น้ำลงอีกพุ่นละครับค่อยมาจอบ ไปหาไม้ใหม่แล้วบาดนี้ <laughs> น้ำลง กว่านี้ก่อนครับ ครับก็ ชั่วโมงสุดท้ายครับก็บ่ ฮอดชั่วโมงปานใดดอก ปรับแผนครั้งสุดท้ายครับ มาเล่นบาลานครับมาเล่นบาลาน 4-5ครับเพราะว่า เล่นไม่ตายรู้สึกว่ามีปลามากินอยู่แต่ว่ากินเบาๆแล้วก็ ตอดบาท2บาทแล้วก็หายไปครับ เลยมา เล่นบาลานเบิ่งครับ ปรับแผนครั้งสุดท้ายครับ บ่ปรับอีกแล้วครับ นี่ครับ แม่นปลาเหรียญบ่ ปลาเหรียญครับเนี่ยเหรียญเบาๆครับเหรียญเบามาก เอา มีปลาเหรียญครับมีปลาเหรียญบาลาน ครับตอนนี้ก็ <laughs> กล้องหลัง เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาอีกสักหน่อยครับ ก็บ่ได้ซูมทุนเลยครับ <laughs> กล้องหลังเมมเต็มครับโอ้ลืมลบอันเก่าออกครับ เอา แบบนี้ก่อนครับ ปลาไม่กินอยู่คือเก่าแล้วครับไอ้บาลานครับ แต่วัดบ่ติดครับก็น่าจะเป็นคืองวดก่อนนะครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ อีกแต้มครับ ใส่สวยครับ ยังวะ ปลาเขา บายบายอีกคือเก่าแล้วครับ ครับก็ อีกสัก20 นาทีครับอีกสัก20 นาที หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้ว มาอีกตัวครับ อ๋อ มาอีกแล้วครับเจ้าเดิมครับ เจ้าเก่าครับ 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 นวลจันทร์น้อยมาอีกแล้วครับ เจ้าเดิมครับนวลจันทร์น้อยครับนวลจันทร์น้อยเอ้า เวลากะสิหมด ปลากะมาเขา เฮ้ย เอาอีกสักเม็ดอีกสักเม็ดอีกสักเม็ด กินไหม ปลาอะไรนี่เฮ้ย กินละเอียดแต่ปลาเอียง เฮ้ย อ๋ออีกครับอีกสักเม็ดอีกสักเม็ด มาโอ้ย จบครับจบ ครับสำหรับวันนี้คงสิพอสำนี้ครับโอ้ยปลามาเขา หมดช่วงหมดเวลาคือเก่าแล้วครับช่วง ประมาณ2 โมงไปกับปลากับเข้าดีครับกับช่วงแรกๆก็เกือบตายครับเกือบตายเกือบบ่รอดครับก็ถูๆไถๆไป กับพ่อยังพอได้ทอดอยู่ครับแต่ว่าช็อตวัดช็อตยังกับบ่ค่อยได้เห็นหลายเพราะว่าตอนเปิดกล้องปลาก็บ่กิน <laughs> พอปิดกล้องปลาก็กินครับก็เลยช็อตวัดช็อต อาการทุนก็บ่ค่อย เห็นปานใดครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่ามื้อนี้สิได้พอทอดบ่ สู้เต็มที่ครับสู้เต็มที่มื้อนี้ก็ ว่าสิบ่เกือบบ่รอดครับก็ถือว่า ได้อยู่ครับพอได้ทอดอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงเท่านี้ครับกับพี่ๆน้าๆท่านใดที่เขามาเบิ่งเขามาชมก็ถ้ามีคำแนะนำคำเสนอแนะจังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันครับถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ผมก็ต้องขออภัยไว้นำครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ